สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับผมนะครับผม ศิษย์หลวงพ่อพัฒน์ครับพี่ใครที่ตามหลวงพ่อพัฒน์อยู่นะพี่นะ ใครที่ตามหลวงพ่อพัฒน์อยู่พี่มาดูกันพี่นะมาดูกันพี่ว่ารุ่นนี้นี่ทีเด็ดจะเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะผมเก็บแต่เนื้อบนๆครับพี่ๆมาแบ่งปันกันให้ดูนะพี่นะ รุ่นรวยมหามงคล 99 ครับพี่หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะพี่นะจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่ มาพี่มาแบ่งปันกันดูนะพี่นะอันนี้ผมเก็บไว้แต่เนื้อบนๆนะพี่นะ อันนี้ผมตามหามานานมากนะองค์นี้ นี่เป็นอัปปาก้าซาตินครับพี่ๆเป็นอัปปาก้าซาตินนะพี่ๆนะ เนื้อจะสวยมากๆเลยครับ รายละเอียดจะชัดเจนนะพี่ๆนะ รายละเอียดจะชัดเจนเลยพี่ๆ ทีมสร้างทีมนี้เขาการันตีนะพี่นะเขาการันตีว่าเหรียญเขาเข้าประกวดหมดอะพี่ การเข้าประกวดนี่นะพี่นะเหรียญต้องสวยจริงพี่ นี่ก็จะพิมพ์เดียวกัน168เลยนะแต่เป็นบล็อกใหญ่ ดูด้านหลังกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ความสวยงามนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ใครยังไม่มีตามเก็บได้นะ ผมแนะนำให้เก็บนะครับผมเนื้ออัปปาก้าซาตินนะ ใครยังไม่มีแนะนำให้เก็บนะมาดูเหรียญต่อไปครับ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงซาตินครับผม เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะพวกพี่ๆ จะคล้ายๆกับองค์เมื่อกี้นะครับแต่เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง เป็นทองแดงซาติน รายละเอียดจะชัดเจนเหมือนกันครับ เอ้ยผมลืมให้ดูเลขโค้ดเลย นี่นะพี่นะดูรายละเอียดชัดเจนนะพี่นะ อันเมื่อกี้เป็นทองแดงอันเมื่อกี้เป็นอัปปาก้าซาตินพี่อันนี้เป็นทองแดงซาติน ผมตามเก็บอยู่นะพี่นะ เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันพี่ เห็นน้องจะใช้กล้องขยายให้นะ239พี่เลขโค้ด239พี่ ไม่ค่อยชัดนะพี่เนาะ จะตอกเลยนะพี่ว่าเนื้อซาตินนะพี่นะ ตอกชัดเจนว่าเนื้อซาตินนะพี่นะ ดูความสวยงามของเหรียญมันพี่ สวยมากนะพี่เนาะเหรียญนี้ ให้ดูความสวยงามกันนะพี่เนาะ มาดูเหรียญต่อไปพี่ มาดูเลขโค้ดอันนี้ก่อนผมลืมให้ดูนะผมลืมให้ดู มาดูเลขโค้ดอันนี้ก่อนนะ เลขโค้ด3232นะ เลขโค้ด2ตัวโดยหน้าเก็บแบบนี้หน้าเก็บ เรียงย้อนนะ นี่จะตอกเลยนะ จะตอกไว้แบบนี้นะอาปาก้าซาตินนะ อาปาก้าซาติน แบบนี้นะ ดูรายละเอียด สุดยอดอยู่แล้วเนาะ รุ่นนี้นะ รุ่นรวยมหามงคล99พี่รุ่นรวยมหามงคล99พี่ รุ่นนี้น่าเก็บนะพี่นะ ทำน้อยพี่ปลุกเสก6วาระครับพี่ชาย ปลุกเสกทั้งหมด6วาระนะพี่ น่าเก็บมากๆพี่เหรียญนี้พี่ มาดูเหรียญต่อไปที่ผมเก็บนะพี่นะ เป็นเนื้อเงินพี่ เป็นเนื้อเงินครับพี่ เป็นเนื้อเงินรายการที่1นะพี่นะ ขอบน้ำเงินมงกุฎเขียวพี่ขอบน้ำเงินมงกุฎเขียวพี่ หน้ากากจุบทองนะพี่นะข้างหลังหนุมานแดงพี่ สวยไหมพี่ นะ สวยมากๆเลยพี่ เป็นงานหน้ากากนะพี่นะ หน้ากากจุบทองพี่ มาดูเลขโค้ดกันพี่ มาดูเลขโค้ดกัน อันนี้เป็นโค้ดเรียงด้วยนะเป็นโค้ดตองนะ เป็นโค้ด11ครับพี่ พี่เห็นไหม11นะ มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่พี่ เลขโค้ด11พี่ สวยไหมพี่ มาดูเหรียญต่อไปครับพี่ มาดูเหรียญต่อไป โอ้นี่เป็นทีเด็ดเลยนะพี่นะเป็นทีเด็ดเลยนะพี่นะ เป็นเนื้อตะกั่วพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะสร้างน้อยพี่สร้างน้อยมากๆเป็นเนื้อตะกั่วพี่ เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากเป็นงานหน้ากากนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากน่าจะชุบกระไหลทองนะพี่นะ ใช่พี่แต่จานมือแน่นอนพี่ตอกโคด9รอบนี่เป็นไงพี่ ผมได้มานะพี่ๆนะมาแบ่งกันชมพี่ ตอกโค้ด9รอบครับพี่ หลังเรียบตอกโค้ด9รอบนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะมาดูเลขโค้ดกันพี่ เลขโค้ดจะมองยากนะพี่นะเลขโค้ดจะมองยากพี่ เพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่ว เลขโค้ดดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะพี่เนาะ น่าจะเป็น164อะพี่164นะพี่ เลขโค้ดดูยากพี่แปลว่าเป็นเนื้อตะกั่วปั๊มมาดูยากมากพี่164พี่ นี่พี่ ก็กราบสวัสดีพวกพี่ๆที่เข้ามาดูด้วยนะพี่นะ ใครที่สะสมหลวงพ่อพัฒน์พี่ ช่วยกันสะสมนะพี่นะช่วยกันเผยแพร่บารมีหลวงพ่อพี่